คู่นี้ครับคู่ที่ 4 ของรายการครับปืนกล เล็กนครศรีครับเจอกับเก่ง จิตรเมืองนนท์ในพิกัด 109 ปอนด์ครับ3ไฟหลังของปืนกลครับก็แพ้คะแนนนันทวัฒน์ชอรุ่งโรจน์ครับ แพ้คะแนนเพชรมณีศิษย์สารวัตรจีรพงศ์ครับแล้วก็ชนะคะแนนเก่ง จิตรเมืองนนท์ เคยเจอกันมาแล้วครับคู่นี้ครับแล้วส่วนทางด้านของเก่งครับ ชนะคะแนนใบคานวอแสงเทพครับชนะคะแนนรุ้งนารายเกียรติหมู่9ครับล่าสุดแพ้คะแนนปืนกล เล็กนครศรี ก็เคยเจอกันมาครับแล้วก็ปืนกลชนะมาวันนี้ก็จัดมาให้เก่งแก้มืออีกครั้งหนึ่งครับ เดินเลยครับ สถานการณ์หลังหมด2ยกครับ ทางด้านของเก่งครับได้เปรียบอยู่ 2-1 มุมน้ำเงินครับเก่ง พยายามแลกเข่ากันอยู่จับได้ตี ปืนกลนี่ก็มวยเตะหมัด เข่าวงในดีครับ เหนียวแน่นครับ แต่ว่าจังหวะฝีมือนี่ต้องให้ทางด้านของเก่งครับ จับแล้วโดนเบี่ยงมาครับ อยู่ที่เชือกครับต้องแยกก่อน เดินเข้ามาครับปืนกล เก่งยังดักไว้ได้ โดนเข่ากระทุ้งมา เก่งนี่ก็ไม่ค่อยชอบเข่าเท่าไหร่ครับ เดินเข้ามาปืนกลตีครับเก่งยังสู้เข่าอยู่ ตีต่อเนื่องครับ ดันไว้เลย ง้างแล้วแทงโอ้โหตีข้ามกำแพงครับเก่ง ปืนกลก็เด้งสู้ครับตีสู้ไม่หยุดเหมือนกันครับ แหมวันนี้ปากกางเกงว่าชูทางด่วนครับสำหรับปืนกล ส่วนเก่งนี่ก็ปากว่าเสียอ้วนครับ เดินเข้ามาเบียดกันอยู่ยังเข่ากันอย่างเดียวครับยกนี้ ปืนกลครับเก่งมีแข้งซ้ายมาปืนกลแดงแทงเข่ากลับไปครับตอบโต้แล้วโดนหมัดเหมือนกันโอ้โห ปืนกลครับโดนหมัดแล้วโดนดันหงายท้องเลยครับ เก่งพยายามแทง ปืนกลก็แทงสู้ครับ เอาเข่ากดลงไปเลยครับ ใครดีใครอยู่ครับ ใครหนักกว่าก็ได้เปรียบครับแลกเข่ากันแล้วมีศอกครับ เก่งโดนแล้วครับเริ่มมีอาการปืนกลเข่าเป็นชุดเก่งต่อยหมัด แลกกันสนุกโอ้ยศอกเต็มหน้าเลยครับ เก่งโอ้โหดันศอกเข้าไปเต็มหน้าปืนกลครับปืนกลต้องเข้าวงในแล้ว แม่จังหวะนัวเนียพัวพันกันอยู่นี่ อาวุธหนักๆนี่งัดมาต้องระวังครับ ดุเดือดครับคู่นี้เดินเข้ามาปืนกลเก่งก็ต่อย แล้วก็ มีเข่าตามมาครับหมดยกที่3ครับ ปืนกลก็พยักหน้าเลยครับบอกทำได้ครับ สถานการณ์หลังหมด3ยกครับราคาขยับลงมาเลยครับ เก่งเหลือขยับต่อเพียง 3-2 ครับ แม่จาก 2-1 เหลือ 3-2 ครับ อาการไม่ค่อยดีครับ โดนไปหลายๆชุดเหมือนกันครับแต่ยังมีตอบโต้ครับสำหรับเก่ง ยกที่4มาครับเดินชนเลยครับเก่ง ปืนกลดันไว้ครับแล้วแทง เก่งก็แทงเหมือนกันแต่ว่าเข่านี่เก่งดูท่าทางจะสู้ปืนกลไม่ได้ครับ เข่าสวนเหมือนกัน ตีข้ามกำแพงมา ลองดันออกมาก่อนครับเก่งวงในนี่โดนครับเข่าแล้วขวางไว้ แต่เก่งก็สวนเข่าได้ดีเหมือนกันครับ โอ้โหมีหมัดครับเก่ง ปืนกลรอดักแล้วสวนเข่า เก่งก็ตีปืนกลแทง แลกเข่ากัน โต้มีเถียงกันตลอดครับ ดันหน้าแล้วแทง หมัดก็มาครับเก่ง ปืนกลจะตีเพลินๆไม่ได้ครับแข้งซ้ายมาโดนจับ จับแล้วเก่งตี โอ้โหไถหน้าแล้วดันลงไปเลยครับ ปืนกลครับลุกขึ้นมา เดินหน้าแทงเก่งก็ต่อยครับแลกเข่ากันบิดมาไม่หล่น ตีกันอยู่ครับ วงใน แลกกันสนุกครับ คู่นี้ราคานี่ไหลลงมาแล้วครับ ปืนกลครับโอ้โหโดนหมัดไปเหมือนกันครับ แต่ว่ายังตีคืนก็ขวาง สูงยาวครับตี หักมาโอ้โหแล้ว เก่งเสียหลักครับพยายามแย่งกันลุกครับ ดึงคอรัดคอกันอยู่ ลุกขึ้นมาพร้อมกันเลยครับ เก่งก็เดินครับ ปืนกลแทงเก่งต่อยครับ แลกกันแล้ววงในแลกกันแล้ว แทงอยู่แทง เข่าซ้ายครับเก่งแต่ปืนกลก็ สู้กันสนุกครับคู่นี้ กรรมการต้องแยกกันก่อน ราคาไหลลงมาเสมอไหนแล้วครับ ได้เปรียบแล้วครับเก่งต่อยหมัดปืนกลขวางแทง เก่งต้องไล่เลยครับ เริ่มจะเป็นรองเลยครับ เก่งโดนดันลูกนี้เสียหลักไปเลยครับ เดินเข้ามาเก่ง แน่ไล่ มาไล่ตอนท้ายครับปืนกล ชูมือมั่นใจเลยครับ ต้องขออภัยครับสำหรับเสียงครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงครับ หมด4ยกครับทางด้านของปืนกลครับ ขยับต่อ8ช่วงตัวครับ จากที่เป็นรองในยกที่2ครับยก2ยก3ไล่ขึ้นมายก4ครับได้ทั้งยกครับ เก่งเป็นรองต้องไล่แล้วครับต่อยหมัดศอกมาหมดครับ ยังมีโอกาสครับต่อยแล้วจับแล้วต่อย เจาะตามน้ำไปยังไม่ชัดเจนครับปืนกลทำหน้าบอกว่า มาซ้ำได้ยังไงโมโหแล้วครับ รัดไว้เลยครับรัดแล้วอยู่ไหม อยู่ไหมตี เก่งต่อยหมัดไม่โดนครับ ต่อยหมัดอีก แทงเข่าครับขวางไว้เลยครับ พยายามจะดันในกรรมการแยกมาก่อน พลิกราคามาอุตลุดเลยครับสำหรับปืนกล เก่งนี่เครื่องร้อนเร็วแต่ว่าแรง ปลายนี่หมดครับ เดินไล่ต่อยครับ ต่อยโดนเหมือนกันครับปืนกล จับแทงอย่างเดียวระวังหล่นครับ เก่งต่อยหมัดยังไม่โดน ปืนกลครับ เด้งตี วงในนี่แหมรัดไปแล้วเก่งตีไม่ชัดเจนเลยครับ ตีสู้ไม่ได้เลยครับ เดินไล่แล้วครับ เก่งต้องเดินไล่แล้วครับเก่ง แทงซ้ายมาโดนจับแล้วสวน ปืนกลครับแม่ จับแทงโอ้โหแทงจิ้มเข้าไปตรงนี้ชัดเจนครับแต่เก่งก็ต่อยหมัดได้เหมือนกันครับ แต่หมัดยังไม่หนักพอที่จะเอาให้ร่วงครับ ต่อยหมัดต้องลุ้นให้ร่วงครับ ถ้าได้นับได้น็อกตอนนี้นี่ชนะแน่นอนครับ ปืนกลก็ประคองตัวเลยครับ โดนต่อย เก่งก็ต่อยอย่างเดียวครับ ปืนกลก็วนหนีไปเรื่อยครับ แทงซ้ายมาก็แลกกันโดนหมัดไปอีก แต่ยังไม่หนักพอเลยครับ ลงท้ายแล้วครับแหมปืนกลสะกิดบอกว่าพอได้แล้ว เก่งไม่ยอมครับไม่พอด้วยครับ หามุมอยู่ต่อยหมัดแหมถ้าเต็มๆก็มีโอกาสเหมือนกันครับ มีให้เห็นกันมาเยอะเลยครับ ประมาทช่วงท้ายไม่ดีครับโดนต่อยแต่ปืนกลก็สู้ครับไม่หนีอย่างเดียวครับ ต่อยหมัดอีกแล้วมีศอก แหมทำเสียวครับปืนกล ต่อยมาต่อยมาอีก ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละล้มครับโดนตัดล้มครับ เก่งครับเดินต่อไม่ยอมครับปืนกลถอยหนีไปเรื่อยครับ แล้วก็หมดยกแม่จะมีตัดตอนหมดยกอีกครั้งครับ เก่งก็ชูมือครับมั่นใจแต่ว่าราคานี้ก็ขาดไปแล้วครับสำหรับปืนกล รอฟังคำตัดสินจากกรรมการอีกหนึ่งครั้งครับ แล้วก็หันไปที่มุมแดงครับ Peungol Leknakornsri ครับเอาชนะคะแนนเก่งจิตรเมืองนนท์ไปได้ครับ
ผลการตัดสิน นักมวยฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนน สมคมในธรณีบางพร
ก็สนุกสูสีครับคู่นี้ครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคู่ครับ
พันน้ำหนัก106 ปอนด์ในฝ่ายแดง
เป็นคู่ค้ำของรายการครับ
กับประจันบานวิสูตรเจริญยนต์
อองรีสอเดชพันธ์ครับวันนี้เจอกับประจันบานวิสูตรเจริญยนต์ในพิกัด106 ปอนด์ครับ